ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ มื้อนี้มาอัปเดตลูกเจ้าเยียรถถังครับ ชุดนี้จะเป็นเยียรถถังบวกเยียซิ่งสาเบิร์ด ขนมครกมูเซอดำครับ กิบปีก 0097 ครับ ชุดนี้ก็ได้อยู่ 14 โตครับ แข็งแรงดีทั้ง 14 โต ได้หลายครับชุดนี้ เปิดจองคู่ละ 1,000 ครับ มัดจำ 500 รับลูกไก่ตอนอายุ 2 เดือนครับ หรือว่าพี่น้องจะเหมายกคอกได้ครับ คอกนี้ 3,500 ครับ มัดจำ 1,000 บาท รับลูกไก่บ่เกิน 1 เดือนครับ รับประกันลูกไก่ให้เจ็ดโตครับ ถ้าเหลือครบ 14 โตก็ให้เบิดครับ นี่ครับ สนใจทักไลน์มาเด้อครับ 0928023904 ครับ เบอร์ไลน์ครับ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ครับ คลิปพ่อการจ่ายลูกแม่ก็อยู่ในกลุ่มครับ ทักเข้ามาขอลิงก์กลุ่มไลน์นำผม เดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มไลน์ให้ เข้ามาชมคลิปก่อนก็ได้ครับ หรือว่ามัดจำไว้ก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ เป็นคลิป เป็นคู่ หรือว่ายกคอกได้ทั้งสองเด้อครับ ไผมักแบบใด แต่ว่ายกคอกจะได้หลายแน่ครับ นี่ครับ คุ้มค่าครับ ตั้งเล้าตั้งกอได้สบายครับ ชุดนี้ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องยูทูบหนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม